สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ วันนี้หุ้นก็ขึ้นมาสวยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ขึ้นมา สองจุดสามสอง ช่วงเช้านี่ลงไปก็ใจตุ้มตุ้มต้มต้มนะครับ พอสักบ่าย สองโมงเปิดตลาดมาก็ วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเดลต้า นะครับ เจ้าเดลต้านี่ ขึ้นไปถึง เจ็ด บาทเลยนะครับ กระชากตลาดขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทนะครับ เป็นตัวหนุนตลาดเลยวันนี้ ขึ้นเต็มที่ของเขานะครับ เอาละครับ เรามาวิเคราะห์กันว่าวันนี้ผมได้คัดหุ้นไว้ สิบสาม ตัวนะครับ สิบสาม ตัวนะครับ แต่ก็จะไม่ไม่ไม่คัดซ้ำจากเมื่อวานนี้นะครับ ถึงแม้จะ มีตัวที่เข้าไปสวยๆหลายตัวที่ต้องตามก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างเดลต้าอย่างนี้นะครับ ก็ตามกันอยู่ผมก็ตามอยู่นะครับ วันนี้เอาตัวแรกเรามาช่วยกันวิเคราะห์ก็คือตัว เอ เอ พี นะ เอ พี พี นะครับ เอ พี พี สวยมากนะครับ pattern สี่เก้าเข้ามาเป็นวันที่เจ็ด pattern สี่เก้าเข้ามาเป็นวันที่เจ็ดนะครับ ไม่มีคนติดดอยรายใหญ่ก็ รายใหญ่อยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายใหญ่อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคนติดดอย ทางฝั่ง Signal นี่สวยนะครับ ฝั่ง Signal สวยทุกตัวเลยนะครับ ใช่สวยมากเลยครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็สวย แอล เอส เอฟ ก็สวยนะครับ ตัวแรก เอ พี พี นะครับ ตัวถัดมา เอ เจ เอ เจ นี่ อ่า เอ เจ นี่ pattern สี่เก้าเข้ามาวันที่เจ็ด วันที่แปดหายไปวันที่เก้าหายไป อันนี้ก็ แสดงว่าต้องระมัดระวังแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าหายอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ได้อยู่ใน indicator ตามที่ indicator นะครับ แต่ว่า ริบบิ้นแดงนี่อ้าสวยนะครับริบบิ้นแดงอ้าสวยมากแล้วก็ เส้นรุ้งเนี่ยก็เส้นสีเหลืองนี่มัดรวมกันนะครับ เงินทุนไหลเข้าแล้วก็ ไม่มีคนติดดอยรายใหญ่มีอยู่ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ เส้น sky ก็สวยนะครับ เส้น sky เส้น แอล เอส เอฟ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี สวยมากครับ เอ เจ นะครับ ตัวต่อไปก็ เอ็น ไอ ที LIT LIT นี่ก็สวยมากนะครับ LIT ไปชนแนวต้านพอดีนะครับเนี่ยชนแนวต้านพอดีนะ LIT ชนแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดเจ็ดสามศูนย์นะครับชนแนวต้านอยู่ที่เจ็ดสามศูนย์แต่เป็นหุ้นต่ำบาทนะครับ หุ้นต่ำบาทนะครับแต่ก็สวยมากๆเลยก็ถ้าไม่เล่นก็ก็คงเสียดายนะครับ LIT แต่เป็นหุ้นต่ำบาทนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น เมื่อวานนี้นะครับตัวเนี้ย ดี วี แปด เนี่ยยังตามกันได้อยู่นะครับ ดี วี แปด เห็นไหม pattern สี่เก้าหลุดไปแล้วนะครับแต่ว่า ขึ้น gap เลยนะมี gap จากเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนี้ขึ้นมามี gap ก็ หลายตังค์อยู่นะ เป็นหุ้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเส้นรุ้งสวยมากนะครับ เส้นรุ้งสวยมากเงินทุนไหลเข้า เค ดี เจ ก็ชี้ขึ้น ไม่มีคนติดดอยมาร่วมสองสัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็เงินทุนก็ยังไหลเข้าไหลเข้าจนกระทั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังพุ่ง เป็นหุ้นที่สวยนะครับอันนี้ก็นำไปพิจารณาดูนะครับว่า ดี วี แปด นี่มีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับตามตามข่าวดูด้วยนะครับก็ระมัดระวังหน่อยเห็นขึ้นกระชากขึ้นแรงๆอย่างนี้ก็ ต้องตกใจหน่อยละ <laughs> ต้องมีอะไรพิเศษนะครับได้ข่าวว่ามีการ อาเทคอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ดี วี แปด ตัวถัดมาก็เป็นฮานานะครับฮา นา ฮานาสวยครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ เส้นรุ้งก็เริ่มมัดตัว นะครับ ตัวริบบิ้นแดงก็อ้าสวยแล้วก็ทะลุแนวต้านแล้วด้วยนะครับทะลุไปนิดหน่อย ทะลุไส้ไส้ทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วนะครับ pattern สี่เก้าอยู่ที่สามนะครับอยู่ที่วันที่สาม อยู่ที่เลขสามนะครับ ดี อี ก็เงินทุนไหลเข้าใช้ได้ทีเดียวเพราะเส้นหนาเลย แล้วก็ลายใหญ่อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคนติดดอยน้อยมากนะครับ ทางฝั่งขวามือสัญญาณสวยครับ signal ก็สวย sky ก็สวยนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็ฮานาน่าสนใจครับ ตัวถัดมาก็เป็น Amarc A M A R C A M A R C อืม อืม สวยมากครับ แกปกระโดดห่างเลยนะครับ ริบบิ้นแดงด้วยนะครับ สวยมากตัวนี้ นะครับ ไม่มีแนวต้านเอาไปชนแนวต้านข้างนอกพอดีนะครับมิน่าละตรงนี้ถึงเกิดแกปเพราะไม่มีแนวต้านเลยนะครับเนี่ย ว่างเลยไม่มีแนวต้านนะครับ สวยครับ เงินทุนก็ไหลเข้าแท่งหนาเลย ไม่มีคนติดดอย แล้วก็รายใหญ่อยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้พอเปิดตลาดมาก็ พิจารณาดูนะครับตัวนี้นะครับ Amash ตัวต่อมาก็เป็น Leo นะครับ L E O L E O L E O นี่เพิ่งเปิดริบบิ้นแดงมาได้สองวันนะครับ pattern สี่เก้ายังไม่มีเงินทุนไหลเข้า แล้วก็คนติดดอยยังเยอะอยู่นะครับ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แล้วก็รายใหญ่มีอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางฝั่งสัญญาณสัญญาณสัญญาณดีทุกตัวนะครับ อันนี้ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ หุ้นก็ ก็พูดได้ง่ายว่าเพิ่งกลับตัวนะครับเพิ่งกลับตัว ตัวต่อมาก็บาบาแปดศูนย์ บาบา บาบาแปดศูนย์ บาบาแปดศูนย์นะครับ สวยครับบาบาแปดศูนย์ อ่าริบบิ้นแดงเพิ่งเปิดนะครับแล้วก็ pattern สี่เก้าเข้ามาเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับ หุ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นมาตลอดแล้วก็มาเป็นกลับตัวมาเป็นลงอยู่แค่สองสัปดาห์นะครับวันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับ เงินทุนไหลเข้านะครับเงินทุนไหลเข้า เค ดี เจ ชี้ขึ้นไม่มีคนติดดอยนะครับ เงินทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งสัญญาณสัญญาณนี่สวยครับ ตัวสกายกำลัง กำลังจะเงยขึ้นนะครับคือเส้นสีเหลืองนี่กำลังเงยขึ้นเส้นสี น้ำเงินก็กำลังจะลงนะครับอันนี้สวยมากครับ ตัวนี้ก็บาบาแปดศูนย์นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เส้นรุ้งเหลืองก็มัดตัวแล้วครับ ตัววันนี้ก็ขึ้นไปชนแนวต้านพอดีนะครับขึ้นไปชนแนวต้านก็ต้องดูว่า เอ็ม ซี เอ พรุ่งนี้จะทะลุขึ้นได้ไหมครับเพราะว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็รายใหญ่รายใหญ่ รายใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งสัญญาณสัญญาณนี่สวยครับ โอเคครับ เอ็ม ซี เอ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น AURA URA นะครับ AURA AURA เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ขึ้นมา แล้วก็โดยเฉพาะเมื่อวันวันนี้ วันนี้ก็เงินทุนไหลเข้านะครับ เงินทุนไหลเข้า วันนี้เงินทุนไหลเข้านะครับ แล้วก็รายใหญ่ไม่มีใครติดดอยนะครับ รายใหญ่อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีใครติดดอยนะครับ สวยมากครับ ไม่มีใครติดดอยเลย ทางฝั่งสัญญาณทางสัญญาณนี่สวยครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เส้นแดงกำลังตัดขึ้นนะครับ สวยมากตัวนี้น่าสนใจครับ ตัวถัดมาก็โฟร์นะครับ เป็นหุ้นอุปกรณ์การแพทย์นะครับ F O R T H โฟร์เป็นหุ้นอุปกรณ์การแพทย์สวยครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็เส้นเหลืองก็เพิ่งเริ่มมัดตัวด้วยนะครับ สวยมากเลยครับโฟร์แล้วก็เงินทุน ไหลเข้านะครับ เงินทุนไหลเข้า ไม่มีคนติดดอยนะครับ แล้วก็ รายใหญ่อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัญญาณสัญญาณทางฝั่งขวาสวยทุกตัวนะครับ ตัวนี้น่าจะสนใจมากๆเลยครับ พรุ่งนี้เปิดตลาดมาก็ดูหน่อยกันแล้วกันนะครับ ตัวถัดมาก็ไมโคร M I C R O ไมโครนะครับ ไมโครนี่ pattern สี่เก้าเข้ามาเป็นวันที่สี่นะครับ ขออภัยครับ pattern สี่เก้าเข้ามาเป็นวันที่สี่ เงินทุนไหลเข้านะครับ เงินทุนไหลเข้า เงินทุน ดี อี เนี่ยเงินทุนไหลเข้านะครับ แล้วก็คนติดดอยน้อยลงนะครับ คนติดดอยน้อยลงก็รายใหญ่อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สัญญาณสัญญาณดีทุกตัวนะครับ เพิ่งเริ่มดีนะครับ สัญญาณสัญญาณทางฝั่งทางขวาเพิ่งเป็นแท่งแดง สวยครับ ตัวถัดมาก็ เอส โอ นะครับ โอ เอส โอ เอส โอ อ่า ไม่มีแนวต้านเลยนะตัวเนี้ยนะครับ ดูแนวต้านนี่ไม่มีเลย มีนิดเดียว นะ สวยมากเลยครับ แล้วก็เส้นเหลืองนี่ก็ เพิ่งมัดตัวนะครับ pattern สี่เก้าไม่มีนะครับ ถึงวันที่เจ็ดก็หายไป แต่ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นชี้ขึ้นอยู่นะครับ ริบบิ้นแดงสวยครับ แล้วก็เงินทุนไหลเข้าตั้งแต่เล็กๆน้อยๆยาวขึ้นมาแท่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ ก็น่าสนใจมากนะครับ ไม่มีคนติดดอยนะครับรายใหญ่อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่ง Signal สวยทุกตัวครับอ๋อ มี Flying Sky เนี่ยตัวสีน้ำเงินกำลังจะ ร่วมกันชี้ขึ้นกับเส้นเหลืองนะครับอันนี้สวยครับ สวยมากครับโซ ตัวต่อมาก็คือตัวสุดท้ายนะครับตัว วี ไอ เอช วิภา วิภานะครับตัวนี้ วี ไอ เอช วี ไอ วิภา Hospital วิภาก็สวยนะครับ อืม คนติดดอยไม่มีคนติดดอยรายใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินทุนไหลเข้านะครับแล้วก็ pattern สี่เก้า เข้ามาเป็นวันที่สี่แล้วนะครับแล้วก็ เส้นรุ้งเนี่ยมัดรวมตัวแล้วนะครับคนติดดอยน้อยมากนะครับระหว่าง ที่ทะลุขึ้นไป ที่ทะลุขึ้นไปนี่คนติดดอยน้อยมากนะครับโอเคเลยนะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายคือวิภานะครับ โอเคครับพรุ่งนี้ก็เจอกัน ในหน้าจอของเซตนะครับ <laughs> ก็ต้องตามกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ